มีทางบ้านถามมาว่าเมื่อคนเราเสียชีวิตเปลี่ยนสภาพไปเป็นกายละเอียด กำลังสมาธิที่ได้ฝึกฝนเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ จะส่งผลต่อเนื่องไปยังกายละเอียดหรือไม่ครับส่งคุณโยมตอนมีชีวิตอยู่ปฏิบัติธรรมเอาไว้อย่างดีเนี่ยละโลกไปแล้วกำลังสมาธิจะส่งให้ไปเกิดในสุคติแล้วก็จะสามารถทำสมาธิต่อได้แต่ว่าไม่ได้เท่าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะตอนเป็นมนุษย์เรามีกายหยาบเนี่ยซึ่งเหมาะกับการปฏิบัติธรรมมากที่สุดสมาธิจะก้าวหน้าได้เร็วถ้าเกิดทำอย่างเอาจริงเอาจังนะแต่พอเป็นเทวดานางฟ้าเป็นกายละเอียดเพราะฉะนั้นทำสมาธิได้แต่ผลจะช้าไม่เร็วเท่ามนุษย์แต่ผลไม่ใช่ว่าหมดไปเลยหรือไม่ได้ว่ากลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลยังต่อเนื่องให้อุ่นเครื่องตอนเป็นเทวดานางฟ้าไปก่อนจังหวะเหมาะๆลงมาเกิดเป็นคนปฏิบัติธรรมใหม่ก็จะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว เจริญพร